มีแต่คนพิการมาหาปู่
มันเป็นหยังตามสบายเลย
ไม่เป็น
ตามสบายเลย
เนี่ย พัด
สี่ตัวเออ ตามใจหลาย
นี่ค่ะ
โทรศัพท์ไผ
หนู
นี่ชี มีเป็ด มีแปด เอามันคัก
เอาเขียนเขียนไว้นี่
แค่
เอาเขียนเขียนเด้อปู่เด้
แขนกับปู่นี่มีหางหกคน
อ ใกล้งะใกล้ละเด้ปู่จ่อออกงานปู่เข้ามาสุเดือนสุเดือนละเด้ปู่
ออกพรรษาเจ้า ก็ แต่ ที่เจ้าเอา ออกพรรษาไปดิ
แม่นอยู่ปู่ออกพรรษา
ให้คักๆเด้อปู่ออกพรรษาน่ะ ล่างก็สิได้จ้างหมอลำเด้อปู่ หาปัจปู่ก็หาปัจจัยให้ล่างได้หลายๆตัว
เอาไป ที่มองเห็น ชัดๆนี่ เออ
ทำมันคิงเป็นว่าฮ้อนเลย
เนี่ย
เขียนตัวไหนปู่ ใส่หนึ่งได้บ่หรือใส่กลาง
สามตัวตรงตรง
เออเขียนหาแล้วก่อนเออเขียนสามตัว
เก้า ชี้ จือปูด้วย มันจะเป็นอยู่ทันทีที่มองเห็น แต่คัก มันจะถ้าตัวนี้บ่มามันจะเป็นศูนย์เด้อ คิดเด้
นี่บ่ปู่
คือบ่รับหนู
จากผู้ใดบ่โทรมาสองเที่ย
มันเบิดแบต
ประสาทเบิดแล้ว
ก็ศูนย์
กูดึงโทรศัพท์มาพี่ก่อน
ถ้าหนึ่ง
บีบฮอด บีบฮอดคอตีนปลายตีนเออบีบลงมา
โทรศัพท์มัน
ทีที่แล้ว
บีบแห้งๆ ปู่จั่งมีแฮง
แบตโทรศัพท์มีแบตบ่ ของกูเด้อนะ
นี่ก็
มีแบตบ่
เบิ่งบ่เป็น
บ่เป็นเลย
ชัด
เอออย่างเออนั่นดอก
แม่โทรมาบ่
นี่ตัวใด
8ครับ
อันนี้ตัวใด
6
อันนี้ สุดท้าย
ชัดเจน
อันที่ท้องนี่นะ
0ครับ
ศูนย์ดอกอันนี้
06
เข้าใจไหม
ครับ
นี่
ขายาวนั่งยาก จะใส่ขาซ้ายมาซะก่อน
ต้นไผ่สลี ตัวนี้มันไม่ก็ชัดแต่ว่า
นั่งขัดสมาธิก็ได้ เออนั่นละตั้งขนาด
ท่านี้ส่วนนี้ส่วนนี้ท่านี้ ชี้ 这个你是อันนี้ได้หน่อยเด้อมั่นใจปูกันเด้อหาชู
ศูนย์
โอ้ คิดไว้ คิด แค่นี้ ยังกิน แต่ตัวนี้เห็นปะ คู่กันไม่ได้นะ
คู่กันไม่ได้
มาได้
โอ้สี่กับห้าบ่
คันตัวนี้บ่มาก็จะเป็นตัวนี้แทน
โอ้
ใช่ไหมปู่ ถ้าสี่ไม่มาก็จะเป็นศูนย์แทน
ใช่ ใช่
สวยเลยใช่ไหมปู่
สวยใช่ไหมปู่ ปังๆเลยนะปู่นะ
เอาปังปัง
ครับผมเนาะเพิ่นมา4บ่4นี่บ่มาก็สิ เป็นศูนย์ทันทีเนาะพี่น้องเนาะ4บ่มาก็สิเป็นศูนย์ทันทีเนาะ5กับ4มันคู่กันบ่ได้เพิ่นว่าเนาะ เอาละเอาตามนั้นนะพี่น้องเด้อทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะ ทางช่องก็ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ เอา คลิปนี้แอดสวัสดีก่อนเนาะคลิปหน้าจังว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ กล่าวคำ ว่าสวัสดีครับผม